ความเชื่อเมื่อยามตั้งครรภ์นอนมากจะคลอดลูกยาก คำขู่ที่เกี่ยวกับการคลอดมักใช้ได้ผลกับคุณแม่ตั้งครรภ์เสมอ เพราะเราถูกทำให้จำว่า หรือรู้สึกว่าการคลอดเป็นเรื่องเจ็บปวดทรมานและอันตราย ดังนั้นคำโบราณที่ไม่อยากให้หญิงตั้งครรภ์ทำอะไร และมีผลลัพธ์เกี่ยวข้องกับการคลอดมักใช้ได้ผลดี ความจริงการคลอดเป็นกลไกทางธรรมชาติ คลอดยากง่ายนั้นขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบ ทั้งเรื่องตำแหน่งและขนาดของทารก สรีระ และความแข็งแรงของแม่ ดังนั้นถ้าแม่นอนมากเกินไป จนไม่ได้ออกกำลังกายก็อาจทำให้อ้วน การคลอดก็ยากตามไปด้วย แต่ถ้าได้ออกกำลังกายแต่พอดีและเหมาะสม ร่างกายก็มีกำลังและความอดทนมากขึ้นต่อการคลอดลูกนั่นเอง